ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยอ่ะมันเป็นตัวจ่ายน้ำมันเบรกไปที่ล้อเนี่ย แต่ละล้อเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์นะมีหลอดไฟถึง สาม หลอดด้วยกันนะ ต้องบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยสว่างมากๆ เจิดจ้าแต่ไม่แยงตาคนนะครับ เพราะว่าตัวเบรกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบรก custom นะครับ ซึ่ง custom มาจากรถยุโรปนั่นเองนะ ซึ่งเบรกตัวนี้ไม่มีตรงรุ่นของ Everest นะครับ แต่เขา custom มาจากให้ไฟท้ายมาแบบไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็น Full แอล อี ดี เลย ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งหลอด แอล อี ดี เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีความนึกภาพนะครับ เราไปต่างจังหวัดเนี่ย บางทีเรานั่งอยู่ด้านหน้า แต่แฟนเราเก็บของอยู่ด้านหลังเนี่ย เราไม่รู้นะครับ และเราก็กดปิดนะครับจากด้านหน้า นั่นคือมันจะหนีบภรรยาของคุณนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์พงษ์นะ และเพื่อนๆที่ชอบรถแต่งจัดทรงก็ต้องวางใจมิสเตอร์พงษ์นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมอยู่กับสุดหล่อนะครับ นั่นก็คือเจ้า Everest Sport นั่นเองนะครับ เจ้า Everest Sport คันนี้นะครับ มันมีราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ และคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะ ก็จะมีการเพิ่มค่าสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง เป็น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ วันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง และวันนี้เนี่ยเขามีอะไรน่าใช้บ้างในส่วนของ Everest Sport เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมพร้อมๆกัน เบื้องต้นไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนเลย ในส่วนของการเปิดนะครับ ห้องเครื่องเนี่ย ตัวเปิดจะอยู่ทางด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับ เพราะว่าเจ้ารถ Everest คันนี้เนี่ยมีการขายส่งออกไปต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ มาถึงในห้องเครื่องครับผม เครื่องยนต์เนี่ย Everest คันนี้นะครับ ให้เครื่องยนต์มาเป็นเครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะ คันนี้ให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะมีการวางในส่วนของตำแหน่งเครื่องเนี่ยให้มันกระเถิบเข้าไปด้านในนะ เพื่อที่ว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยทางช่างเขาจะได้มีการ service ได้ง่ายหน่อยนะครับ และก็ยังมีข้อดีอีกตรงที่ว่าเวลาที่เราประสบอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเครื่องยนต์เราจะไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถขับรถคันนี้ move เข้าข้างทางได้นะครับ แล้วก็ไปเคลียร์ประกันไปเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ยยังสามารถขับรถไปเคลียร์ได้นะครับ แต่อย่าไปต่อยกันนะไม่เอานะ ถัดมานะครับข้างบนเนี่ยเขาให้ฝาครอบเครื่องมาเป็นแบบโฟมชนิดพิเศษนะ ตัวนี้เป็นโฟมเนี่ยท่านผู้ชมดู อ่ะมันนิ่มนะ ข้อดีของมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีการเก็บเสียงเครื่องยนต์ที่ดีมากๆนะทำให้เสียงเครื่องยนต์ของ Everest คันนี้เนี่ยมันไม่เข้าไปในห้องโดยสารแบบดังนั่นเองนะ ปกตินะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยบางทีพอเราขับขี่อยู่ข้างในเนี่ยโอ้เสียงเครื่องดังมาก ตัวนี้ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะครับ ในห้องโดยสารเนี่ยเงียบกริบเลย แล้วก็ถัดมานะครับก็ในส่วนของพัดลมนะครับให้มาเป็นพัดลมแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะควบคุมการทำงานโดยรีเลย์นะครับ เจ้าพัดลมตัวนี้เนี่ยมีความแรงเนี่ยถึง สอง ระดับด้วยกันนะครับ นั่นก็คือระดับปกติที่เวลาเราขับรถ ปกติทั่วไปกับเวลาที่เราจอด หรือบางทีที่เราจอดรถแต่เราสตาร์ทเครื่องไว้เนี่ยด้านในมันไม่มีลมเนี่ยที่ตีหน้าห้องเครื่องมาช่วยนะครับ เจ้าพัดลมตัวนี้จะเปิดแรงขึ้นนะครับ และเจ้ารีเลย์ตัวนี้มันยังควบคุม อีกนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เรา ไปต่างจังหวัดแล้วห้องเครื่องมันยังร้อนอยู่แล้วเราดับเครื่องเนี่ยพัดลมบางทีมันยังทำงานอยู่นะและบางทีเราก็เอ๊ะพัดลมดับยังวะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกังวลนะครับ เดี๋ยวรีเลย์มันตัดการทำงานให้เองนะครับ เมื่อเครื่องยนต์มันถึงอุณหภูมิที่เขาตั้งไว้นั่นเองนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย ทาง Ford ให้มาเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้เลยนะ ซึ่งปกติแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยมันจะใช้ในรถพวก performance car นะ ตัว premium car อะไรอย่างเงี้ยครับ พวกรถ ราคาแบบ สาม ล้าน สี่ ล้านขึ้นไปนะ ก็จะได้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ แต่ Ford ให้มาเลยเป็น เอ จี เอ็ม เลยนะ ตัว เอ จี เอ็ม มันดียังไง แบตเตอรี่ตัวนี้มันดียังไง ก็คือ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับรถที่นำไปออฟโรดนั่นเอง ซึ่งก็คือเจ้า Ford Everest เนี่ยบางทีเขาเอียงมีการไปออฟโรดขึ้นเขาเอียงมากๆ เจ้าน้ำยาที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่หกออกมาด้วยนะ มันจะไม่มีการซึมออกมาง่ายๆ เพราะว่ามันมีโครงกริดที่ป้องกันนะครับที่ safe เอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ มีการทดสอบโดยการคว่ำแบตเตอรี่มาแล้วนะ สารเหลวไม่ออกมาจริงๆ และให้กำลังไฟมาที่ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ซึ่งเป็นกำลังไฟที่เยอะมากๆนะครับ เพียงพอกับเจ้า Everest ที่ใช้ ระบบไฟฟ้า คันนี้มากมายเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ และในส่วนของกำลังไฟ แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ย มันทำให้เจ้ารถ Everest คันนี้เนี่ย สตาร์ทติดในอุณหภูมิที่เย็นมากๆนะ เพราะว่าต้องบอกว่า เจ้า Everest เนี่ย หรือเจ้ารถ Ford เนี่ย มันมีการขายออกต่างประเทศนะ ในต่างประเทศเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่แบบหิมะตกอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่ามันสตาร์ทได้ในอุณหภูมิที่เย็นมากๆเลย แล้วก็สตาร์ทแบบชึ่งเดียวติดเลย ต้องบอกงี้นะครับ ในส่วนของเบรกนะครับ ให้มาเป็นเบรกแบบไฟฟ้านะ หรือที่เรียกกันว่า Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับ ตัวเบรกไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะมีข้อดีตรงที่มันถูกวิศวกรของ Ford เนี่ยเขาวางระบบการทำงานของมันมาแล้วนะครับ ว่าในส่วนของ ล้อแต่ละล้อเนี่ยในส่วนของโหมดแต่ละโหมดในการขับขี่เนี่ยเจ้าเบรกตัวเนี้ยเวลาแตะเบรกแล้วมันควรจะต้องเบรกแบบไหน ถนนลื่นเบรกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางวิศวกรเขาวิจัยมาแล้ว แล้วเขาก็เซต ค่าให้เจ้าตัวระบบพวกสมองกลของมันเนี่ย ทำงานร่วมกับโหมดในการขับขี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตัวจ่ายน้ำมันเบรกนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ ตัวที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแดงเนี่ยอ่ะมันเป็นตัวจ่ายน้ำมันเบรกไปที่ล้อเนี่ย แต่ละล้อเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์นะแต่ละตัวมันมีเซ็นเซอร์นะ เพื่อที่จะจ่ายน้ำมันเบรกไปในแต่ละล้อแบบไม่เท่ากันในแต่ละโหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องของ Everest เนี่ยเขายังแบ่งเป็นในส่วนของโซนร้อนกับโซนเย็นนะซึ่งในโซนร้อนเนี่ยเขามีเทอร์โบอยู่มันก็เลยร้อนนะครับแต่ในส่วนของโซนเย็นเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาวางในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์เอาไว้ในฝั่งโซนเย็นด้วย ข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้เจ้าคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันทำความเย็นเข้าไปในห้องโดยสารได้เร็วมากๆ ซึ่งถ้าเราจอดรถตากแดดรถร้อนๆอยู่เนี่ยพอเราสตาร์ทรถปุ๊บแป๊บเดียวไม่ถึง สอง นาที แอร์เย็นเจี๊ยบเลย บอกเลยว่าเย็นยังกับไปนั่งอยู่ในขั้วโลกเหนืออะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอเคในห้องเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการตกแต่งภายนอกกัน มา ในส่วนของการตกแต่งภายนอกของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกกระจังหน้ามาเป็นแบบนี้นะเป็นกระจังหน้าแบบ Landon วันนะ ซึ่งตัวนี้ เขาทำเป็นสีดำเงามาเลยแล้วก็ไม่มีการตกแต่งสีแดงกับสีน้ำเงินนะปกติเจ้ากระจังตัวนี้มันจะมีการตกแต่งสีแดงกับสีน้ำเงินมาด้วยนะถัดมาด้านบนเนี่ยเป็นในส่วนของไฟมินิ แอล อี ดี ที่มีมาให้นะตัวนี้เป็นสีขาวแต่ว่าท่านผู้ชมสามารถเลือกเป็นสีเหลืองได้ด้วยนะบางคนชอบสีเหลืองบางคนชอบสีขาวสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ย เขาให้มาเป็นไฟหน้าแบบ Reflector นะครับแล้วก็มี แอล อี ดี เป็นแบบ C-Cam Style มาแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู โอเคในส่วนของไฟหน้าเนี่ย เป็นการตกแต่งโฉมด้านหน้าแบบ แอล อี ดี แบบ C-Cam Style แบบนี้นะซึ่งเป็นสไตล์แบบอเมริกันนะและไฟหน้าของเจ้า Everest คันนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Reflector เนาะมีหลอดไฟถึงสามหลอดด้วยกันนะต้องบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยสว่างมากๆเจิดจ้าแต่ไม่แยงตาคนนะครับเพราะว่าเรามีระบบการยกไฟสูงต่ำโดยอัตโนมัตินะครับมีเรดาร์นะครับมีกล้อง เอ ดาส นะครับซึ่งจับในส่วนของรถที่วิ่งมาจากฝั่งตรงข้ามนะทำให้ เวลามีแสงเข้าไปที่กล้องเนี่ยเจ้ารถคันนี้เนี่ยยังสามารถ ตบไฟหลบเพื่อที่จะไม่ให้แยงตา คู่ วิ่งฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ โอเคด้านล่างนะครับมีการตกแต่งเป็นสเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ตแบบวิกเตอร์นะเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับ ในส่วนของ รูนะครับเซ็นเซอร์ที่มีมาด้านหน้าเนี่ยถึงสี่จุดเนี่ย ก็ไม่บดบังแต่อย่างใดนะครับเซ็นเซอร์ยังใช้งานได้เป็นปกตินะ โอเคถัดมาด้านข้างครับผม ด้านข้างมีการตกแต่งเป็นซุ้มล้อแบบสีดำเงามาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นซุ้มล้อแบบที่มันโป่งออกมาจากตัวรถนิดนึงนะ แล้วก็มีการปั๊มลายเป็นลาย ลายนี้ครับลายสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ อ่าแบบนี้เลยนะด้านล่างนะครับล้อแม็กนะครับมีการเปลี่ยนล้อแม็กมาเป็นแม็กแบบขอบยี่สิบนะเป็นลายก้าน สีดำเงาเนาะตัวนี้เป็นแม็ก เวกนะครับ วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นแม็ก Flow Forming ซึ่งมีน้ำหนักเบานะแต่ละล้อเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ สิบกิโลกรัมแล้วกันก็คือพูดง่ายๆอย่างผมเนี่ยล้อใหญ่ๆแบบนี้ผู้ชายเนี่ยสามารถใช้มือยกมือเดียวได้เลยประมาณนี้นะครับด้านในครับมีการเปลี่ยนเบรกมานะครับเป็นเบรกแบบ custom Panamera นะครับ ตัวนี้เป็นเบรก ยี่สิบเอ็ด แซด นะอ่าก็จะมีขนาดขนาดที่ใหญ่หน่อย แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกของเขาเนี่ยทำสีมาเป็นแบบสีออกทองทองแดงๆนะครับแบบนี้นะตัวหนังสือเขาจะเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัวเบรกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบรก custom นะครับซึ่ง custom มาจากรถยุโรปนั่นเองนะซึ่งเบรกตัวนี้ไม่มีตรงรุ่นของ Everest นะครับแต่เขา custom มาจากพวก Porsche พวก รถยุโรปแพงๆนะครับแล้วก็เอามาใส่ใน Everest เรานั่นเองนะครับตัวเบรกตัวนี้มันมีข้อดีจากเบรกเดิมยังไงตัวเบรกเดิมมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่เจ้าเบรกพวกนี้เนี่ยมันสามารถเบรก มันสามารถเบรกในความเร็วที่สูงๆเนี่ยแล้วลดความเร็วของรถยนต์ได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยซึ่งก็ต้องพูดง่ายๆว่ามันทำให้ระยะเบรกของเขาเนี่ยสั้นลงนั่นเองนะครับด้านหน้าเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหกลูกสูบนะครับด้านหลังมีสี่ลูกสูบนะของเดิมเนี่ยจากด้านหน้าเนี่ยมีสี่ลูกสูบด้านหลังมีสองนะครับก็มีลูกสูบที่มากขึ้นนะครับและการจับของเขาเนี่ยเขายังจับแบบเรียงด้วยนะครับอ่าจะไม่จับแบบทีเดียวให้เราหัวทิ่มนะครับเวลาเบรก แบบ เวลาเราเหยียบเบรกแบบแรงๆอะครับรถมันจะมีการเบรกแล้วดูดตัวเองลงพื้นนะอ่าทำให้ทำให้การเบรกของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จานหน้าเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะเป็นขนาด สี่ร้อยสิบ แล้วก็จานหลังเนี่ยมีขนาด สี่ร้อย มิลนะครับมีการเซาะลายเซาะร่องมาแบบนี้เลย นี่ ทำให้มันช่วยระบายความร้อนจากจานเบรกได้เร็วมากๆนะครับแล้วก็ยังมีความสวยงามด้วยแต่นอกเหนือจากความสวยงามนั่นก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะครับ โอเค รัดมาด้วยยางนะครับ Toyota Open Country นะ ตัวนี้เป็นยางแบบ เอ ที นั่นเอง ซึ่งเจ้ายางตัวนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ทั้งถนนเรียบ และก็ถนนแบบออฟโรดนะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างของ Everest คันนี้เนี่ย มันยังมีในส่วนของการเตือนในโหมด Blind Spot ด้วยนะอ่าซึ่งเป็นการเตือนนะครับ รถที่ขับขี่มาจากด้านข้างนะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะ ก็ให้ความปลอดภัยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนกล้องนะครับก็จะมีมารอบคันนะ เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ยังให้มุมมองแบบ Bird Eye View อีกด้วย ไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับ เพื่อเตือนมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านข้างนะ แล้วก็ยังมีไฟที่ส่องพื้นมาให้อีกด้วยนะครับ เวลาเราเปิดประตูเนี่ย ไฟส่องพื้นก็จะติดขึ้นมานะครับ ด้านข้างระบบเปิดประตูของเขาจะเป็นระบบกุญแจแบบ keyless นะครับ แตะปิดนะครับล้วงเปิดได้เลยนะครับ ด้านบนมีการ wrap นะครับ หลังคามาเป็นหลังคาแก้วนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เนาะ ถ้าสมัยก่อนก็เรียกเป็นหลังคาแก้ว แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าการ wrap หลังคาแบบแพนด้านั่นเองนะครับ ด้านหลังครับผมจะมีเพิ่มเติมในส่วนของคาลิปเปอร์เบรกมือไฟฟ้าเข้ามานะไอตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์เบรกหลังนะ สวยงามมากๆนะครับโป่งซุ้มล้อหลังเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ สอง ส่วนนั่นเอง เดี๋ยวมาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของโฉมด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเนี่ยของเขามาเป็นไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ในส่วนของด้านหลังนะครับ เจ้า Everest คันนี้เนี่ยยังให้ไฟท้ายมาแบบไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเป็น Full แอล อี ดี เลย ตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งหลอด แอล อี ดี เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีความโฟกัสนั่นเองนะ ท่านผู้ชมลองดูจากในกล้องก็จะเห็นว่าแต่ละซี่ซี่ของเขาเนี่ยไฟจะชัดเจนมากนะครับ และไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็ยังช่วยในการประหยัดไฟอีกด้วยนั่นเองนะครับ มีการตกแต่งเพิ่มนะครับในส่วนของคาดเอวหลังนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า middle spoiler นั่นเองนะ เจ้า middle spoiler ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีการดีไซน์ไฟมาเป็นแบบ Cayenne ด้วยนะครับ ซึ่งไฟจะวิ่งยาวมาแบบนี้นะ สวยงามมากๆเลยนะทำเป็นสีดำเงานะ ด้านล่างครับผมมีการเสริมนะครับเป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังมาแบบนี้นะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีตัวรถนั่นเอง ซึ่งด้านหน้าจะเป็นสีตัวรถตัดด้วยดำเงานะครับ อารมณ์ก็จะดูแตกต่างกัน อารมณ์ด้านหลังก็จะดูดุดันขึ้นมานั่นเองนะครับ ท่อจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นท่อแบบ Infinity เนาะ แล้วก็ระบบฝาท้ายนะครับ เขาเป็นระบบฝาท้ายแบบ automatic นะครับ ซึ่งจะเปิดเอง เปิดได้เองนั่นเอง เราไม่ต้องใช้มือยกนะครับ ด้านในเนี่ยสามารถพับเบาะได้เรียบแบบนี้สองแถวสามเขาสามารถพับลงลงไปได้เรียบแบบนี้เลยนะครับ
เบาะแถวเลย
ซึ่งทำให้มันสามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะ อันนี้จะเป็นกล่องเล็กๆนะครับ แต่ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับ ถ้าเรา จำหน่ายสินค้าแบบกล่องใหญ่เนี่ย เราสามารถใส่ได้หลายกล่องมากๆเลยนะครับ ทั้งยังถ้าเป็นนักปั่นจักรยาน ก็ยังสามารถนำจักรยานเนี่ยใส่ขึ้นไปได้ด้วย หรือท่านผู้ชมที่เลี้ยงสุนัขนะครับ หรือว่าเลี้ยงแมวเนี่ย ก็ยังสามารถใส่บล็อกสุนัขบล็อกแมวเข้าไปนะครับ บล็อกนกเข้าไปได้นะครับ ใส่ได้หลายตัวมากๆเลยนะ อเนกประสงค์มากๆ ต้องบอกว่ามัน คุ้มค่ามากๆนะครับ กับ การเป็นรถอเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่งของเจ้า Everest คันนี้นะครับ และในส่วนของฝาท้ายของเจ้า Everest นะครับ มันยังมีระบบ safety นะครับ นั่นก็คือระบบ Jam Protection นะครับ เวลาที่มีคนมาเก็บของอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะไม่ปิดประตูหนีบในส่วนของผู้ที่มาเก็บของอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอยู่ด้านหน้าครับ นึกภาพนะครับ เราไปต่างจังหวัดเนี่ย บางทีเรานั่งอยู่ด้านหน้า แต่แฟนเราเก็บของอยู่ด้านหลังเนี่ย เราไม่รู้นะครับ และเราก็กดปิดนะครับจากด้านหน้า นั่นคือมันจะหนีบภรรยาของคุณนะครับ อาจจะถึงแก่ชีวิตหรืออาจจะเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ แต่โอ้โห เจ้าเอเวอเรสต์คันนี้นะครับ เขามีระบบ Jam Protection มาช่วยอ่า เราปลอดภัยแน่นอนนะครับ แฟนเราก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ส่วนเราก็ไม่ต้องโดนเขกกระบาลอีกต่อไปนะ ในส่วนของเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นรถ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะต้องมีมาตรฐานนะครับ ในส่วนของ Euro ไฟว์ เข้ามาเกี่ยวข้องนะ นั่นก็คือการเติมในส่วนของสาร AdBlue นั่นเอง ซึ่งเจ้าช่องเติมสาร AdBlue เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าช่องเติมน้ำมันนะครับ ก็จะไม่ทำให้มันมีการเติม ผิดช่องแน่นอนนะ เอาน้ำมันไปเติม AdBlue ไม่ได้นะครับ แล้วก็เจ้าสาร AdBlue เนี่ยมันมีความสามารถอะไร มันก็ช่วยนะครับ ชะล้างในส่วนของ สารมลภาวะนะครับ ที่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ของเราเนี่ยนะครับ ให้มันสะอาดหมดจด แล้วก็ปล่อยออกมา ข้างนอกนะครับทำให้โลกนี้มันไม่เกิดสภาวะโลกร้อนนั่นเองนะ แล้วก็ไม่เกิดสภาวะเรือนกระจกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจเจ้า Everest นะครับ สปอร์ตคันนี้นะครับ ทางเราก็มีโปรโมชั่นที่จะรองรับพวกคุณมากมายเลย สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้นะครับที่ YouTube นี้เลย หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงบ้าน โดยที่คุณไม่ต้องก้าวเท้าออกมาจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ